โอเคครับเราอยู่กับสล็อตแตกง่ายนะครับผมของเว็บ AW8 นะครับผมวันนี้เรามากับทุนที่ 3,500 นะครับผม เราจะเล่นเบ็ดเป็นที่ขอปรับขึ้นกันนะครับผม เป็น สัก 40 กันละกันนะครับผมหมุนออโต้ไปเลยครับผม ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมนี่ เข้าฟรีสปินมาครับผม ได้มาที่12 รอบนะครับผม จัดไปครับ นะครับผมรอบแรกให้ไปที่56 บาทครับผมไปทอ โอ้โห ฟรีสปินมาอีกครับผมมาที่8 รอบนะครับผมไปเลยครับผม รุนไปครับผม นี่ มาที่100 กว่า 300แล้วครับตอนนี้ ต่อครับ400แล้วครับจังหวะนี้ มาครับผม500 600แล้วครับผม700มาที่เรียบร้อยครับผม จะพันหรือเปล่าครับผม เหลืออีกกว่า2 รอบนะครับผม จัดไปครับ รอบสุดท้าย ไอ้900 กว่านะครับผม โอเคครับผม เราพอเป็นเท่านี้กันแล้วกันนะครับผม ได้กำไรมาที่600นะครับผมกับทุน 3,500 ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม